เลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะเราก็มาตีจูกัดเกิดนะที่มันขี่เฮลิคอปเตอร์ไม่ใช่มันขี่รถไถมานะ ดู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  เกมถึงกับค้าง จบเลยชีวิต เฟิร์นของเรานะ ที่เราเนี่ยก็ถือว่าโหดมากนะ ส่วนอันดับหนึ่งก็ชื่อเลยว่า Amation นะฮะ ชื่อเลยว่าเท่มาก มากด้วย ราชรีคอ เอ็กประมาณสิบล้านตัว ถ้าเกมก็ผ่านไม่เหมือนนะถือว่าเป็น ในทางที่ดีนะ อะไร ออกใหม่ดิ ไปเถอะ นี่ชอบโทรศัพท์ตัวเองเลยเนี่ย ถ่ายคลิปปุ๊บเป็นเลยแหม ถือว่าเป็นโทรศัพท์ที่ดีนะ โหลดติ้วติ้วติ้วโอ้โหเป็นอะไรวะถามจริง โหลดมาสิบปีนะฮะถึงจะเล่นได้ แล้วคนมันบ่นอะไรกันเนี่ย เฮ้ยเริ่มเร็วดีจะได้ไปตีบอสเนี่ยมันนาน เด็กเวลาชีวิตเหลือเกิน เออเจ้ามันจะมาดาวน์โหลดอะไรยี่เน็ตแรงแล้วเนี่ยเต็มเลยเนี่ยเต็มแมกกาซีน ยัง น่าจะได้ตีบอสวันพรุ่งนี้นะ เราเล่น เปิดบอสข้ามเซิร์ฟกาย ตีเลย โทรศัพท์แหลกด้วยเอาดี เฮ้ยได้ได้ถ่ายได้ถ่ายได้ มาดิ
สาวงามหอมหวน
เจอปิดต้องปิดไปแล้ว
ดอกบัวฟ้า
แหละ โอ้โห
ไฟเผาผลาญ
เนี่ย
สาวงามหอมหวน
จู่โจมชักธง
มาทำหน้าแบวเลย อยากจะเรา ปิดไว้แหลกชิปเปงดูดิ โอ้โห ถ่ายคลิปโอ้โหเยี่ยมมากนะฮะโทรศัพท์ผม เดี๋ยวมันก็จะเพิ่มพลังนะฮะ สามสองหนึ่ง ศูนย์
我有一头小母牛，它真的了不起。
เดี๋ยวร้องเพลง ฟังเพลงตามมันดีกว่านะ เอาเลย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  สายแดงไปทำไมปัญญาหรือเปล่า หรือปัญญาสูงนะ ไอ้เฟิร์นสู้สู้ยังยังยังใจเย็นใจเย็น แม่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 
破招失败，军团损失大量积分。
ก็เธอ ไป ได้เวลาจู่โจมชักถูก โอ้ ทำไมทำไมอยู่เนี่ย
ไฟเผาผลาญ
ดีดี ดี
สาวงามหอมหวน
เด็กได้ มันอ้าปากเวลาโดน ไอ้มาอีว่าโหดหรือเปล่า
ดอกบัวฟ้า
มาอีกตัวสีฟ้าสีเขียวก็มาหมด ผมไม่กลัวเดี๋ยวแกนะฮะ แต้มเราก็ถือว่าสูงนะถือว่า ชื่อนี้ไม่ควรออกช่องนะฮะ ชื่อมันเท่นะฮะอันดับหนึ่งของเรานะฮะซึ่งก็เป็นพี่เบียร์นะฮะ ถือว่าเยี่ยมมาก เราเล่นนะพี่เขาไม่ได้ชื่อเบียร์หรอกตั้งให้พี่เขาเฉยๆได้ยินแต่เสียงเบียร์นะฮะเบียร์ เบียร์นะ ก็แค่นี้แล้วกันนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปอีกคลิปนึงเดี๋ยวจะลงแค่นี้แหละพอจบชีวิตตัวเอง